สวัสดีครับพี่น้องครับมาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเหรียญสิบบาท ใช้หมุนเวียนกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกท่าน พี่น้องที่ติดตาม แล้วก็ที่เข้ามาดูนะครับ เป็นการ เป็นกำลังใจให้ครับ ในการทำคลิป เหรียญสิบบาทที่มีหมุนเวียนกันอยู่ตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็เหมือนที่ทุกคนได้ยินได้เห็นกันนะพศสี่สิบเก้าครับ มันแต่ละเหรียญมันก็มีความแปลกแตกต่างกันไปนะครับ บางเหรียญก็แวววาว บางเหรียญก็สีก็จะข้นๆ ออกไปทางสีครีม อันนี้ก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เจอมา แล้วก็เหรียญตรงกลางมีขอนไม้หรือว่าเรือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่มันมีจริงๆ เหรียญที่ก็บอกว่ามีเรือ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นเรือหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับ เอามาให้เพื่อนๆดู <coughs> เหรียญนี้คือเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่มันจะ <coughs> สีจะไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมเจอแล้วมันก็สะดุดตา เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็พศสี่สิบเก้าครับ แต่อันนี้จะมีอะไรขอนไม้หรือเรือ <coughs> อยู่ตรงแม่น้ำครับ ที่เจอพศสามสิบเจ็ดก็เจอนะครับ แต่อยู่คนละด้านอยู่คนละฝั่ง นี่ก็สี่สิบเก้าครับ อันนี้ ไม่มี แต่สีมันจะเหลื่อมๆกันนะครับ ดูครับสังเกตดู <coughs> ไม่รู้เป็นการตั้งใจทำหรือว่ายังไงหรือว่าบล็อกมันผิดพลาดอะไรนะครับก็ไม่แน่ใจ <coughs> แต่เอามาให้เพื่อนๆชมกัน พระเศียรเล็ก จำนวนการผลิตก็ถือว่าเยอะนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่มีราคาการซื้อขาย แต่ผมว่าสักวันหนึ่งนะครับ น่าจะมี ราคาอาจจะมากกว่าหน้าเหรียญ มันมีเยอะแต่มันก็ไม่ได้เยอะจนมากมายก่ายกองอะไร ที่เจอผมมีแค่สี่ห้าเหรียญ เป็นความแปลกแตกต่าง